จัดเต็มคอมโบเซ็ตความฟินให้คอหนังเขาสู่นิพพานแห่งประสบการณ์ดูหนัง The Void แทรกร่างสยอง หนังสยองสายเขาที่ปล่อยความสะใจเลือดทะลักเต็มจอหนังห่างหายไปนาน แต่ The Void แทรกร่างสยองกำลังจะกลับมามอบความสุขให้กับคอหนังสาย extreme อีกครั้ง ด้วยคอมโบเซ็ตความฟินที่จัดเต็มไม่ยั้งเพื่อคอหนังโคตรเขาสะใจเต็มๆ สายเลือดตระกูลหนังโหดของจริง นี่คือภาพยนตร์ที่นักวิจารณ์หลายคนเปรียบเปรยว่าเป็น The Thing แห่งทศวรรษใหม่ The Thing ผลงานของผู้กำกับจอห์นคาร์เพนเตอร์ เรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของขนบหนังเขาขึ้นหิ่ง ด้วยดีกรีความโหดแบบนองเลือดถึงใจ หรือดีไซน์ของสัตว์ประหลาดที่ออกแบบได้แหวกและแหวก ปีนี้ The Void คือทายาทตัวจริง ด้วยคุณสมบัตินองเลือดครบ รับรองว่าโสตประสาทของคุณทำงานหนักและหลอนฝังใจโดนเต็มๆแน่นอน
They did killings and sacrifices.
Daniel, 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 Daniel.
ผลงานของผู้อำนวยการสร้างพันธ์สยองมีกึ๋นจาก The Witch ซึ่งถึงแม้จะเป็นหนังอินดี้ทุนต่ำ แต่กลับได้รับคำชมปากต่อปากชนิดถล่มทลายทันทีที่หนังเข้าฉาย ซึ่งนับถึงตอนนี้ The Void ก็ไม่น้อยหน้าโกยคะแนนความฟินจากนักวิจารณ์กลุ่มสยองขวัญเกรด เอ แล้วทะลักจอ
Statistically, you're more likely to die in a hospital than anywhere else.
เปิดประตูนรกมาติดกับอยู่ในโรงพยาบาลเก่า ที่เปรียบเสมือนรังของสารพัดอสุรกายดีไซน์โคตรเขา ที่สรรหา detail ความแหวกมาสร้างเป็นงานศิลป์หฤโหดบนร่างมนุษย์ ซึ่งได้ฝีมือทีม Make Up Effect ฝีมือระดับเจ้าของรางวัลออสการ์จาก Suicide Squad มารับผิดชอบงานโชกเลือดครั้งนี้ รวมทั้งยังได้แรงบันดาลใจจากงานของเจ้าพ่อดีไซน์อสุรกายตัวพ่ออย่าง เอช อาร์ Giger ผู้ออกแบบ character ของหนังเรื่องเอเลียนและมาซาฮิโร่ อิโตะผู้ออกแบบอสุรกายใน Silent Hill
We're in hell.
Who are they?
There is something calling them all here.
เมื่อเหยื่อที่ถูกขังอยู่ในโรงพยาบาลกำลังกลายร่างเป็นอสุรกายวิปริต หลังโดนกลุ่มคนลึกลับ ผู้มาพร้อมสัญลักษณ์สามเหลี่ยมปริศนาเล่นงาน ใครกันจะรอดออกไปได้ คอหนังสยองเมืองไทยได้เวลาปลดปล่อยขั้นสุดคอมโบเซ็ตความฟิน The Void แทรกร่างสยอง
This isn't the end.
แปด มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์